อาวุธหายพี่น้อง อุ้ย อุ้ย พุ้น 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 พี่น้อง พุ้น โอ้ พี่วัดจัดแนว <laughs> โอ้ ข้างทางพี่น้องเลย <laughs> หลังเดียวโคโล <laughs> ไป การดักหนูนานี่นะพี่น้อง <laughs> สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้อง นี่แหละครับ เราต้องเชาะๆ พี่น้อง นี่ช่างน้อยเชาะนี่พี่น้อง เป็นคันคูนี่ครับ บ่ต้องเบิ่งทางมันดอกครับ อันนี้เฮาวางยายไปเลยพี่น้อง บ่ได้สนโลกครับ นี่ละแมวใหญ่มันอยู่ในนี่ครับพี่น้อง ถ้าหนูก็เป็นหนูโทนนะพี่น้องนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย นี่ละเฮาสิดักกินหนูโทนกันพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ช่างน้อยนี่เอามาหลายตัวแล้วแบบนี้ นี่วาง ทางเขาออกมา ได้เลยนี่ นี่ละทางคนย่างนี่แหละครับ คนย่างไปหาใส่เบ็ดอยู่คลองครับ นี่ละ เอาวางไว้ข้างทางพี่น้อง ข้างทางเดี๋ยวคนสิเหยียบเอา <laughs> เฮ้ย มึงเอาพี่น้อง ช่างน้อยเปิดโล่งตลอดนะครับ อาวุธ เชาะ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 ได้นี่ วางเลยครับ เป็นหญ้าป่า บ่สนใจพี่น้อง มันอยู่ในป่านี่แหละ ช่างน้อยว่านะ แต่ว่ามันสิแล่นมาพ้อบ่ เฮาก็ต้องย้ายอาวุธให้ครอบคลุมพื้นที่ครับ เดี๋ยวใส่ยางไปอีกนู่นครับ ดักขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ลองเบิ่ง พูดพี่น้องเอ้ย พี่วัด นุ่มเนียมนุ่มเนียมอยู่ <laughs> เอฟซี เอฟซี <laughs> คู่ค้า คู่ค้าประจำครับ นุ่มเนียมนุ่มเนียมอยู่รอบ แดดก็เปรี้ยงๆ ขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอด เบิดคำบรรยาย <laughs> เฮ้ย ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแท้ๆ ครับแลงนี่ ช่างน้อยมั่นใจ <laughs> คันเป็นลักษณะนี้ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆคนนะครับ พ้อนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย กับช่างน้อย มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ห่างหายจากการดักหนู <laughs> ไปลงเบ็ด มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ อาวุธเอฟซีครับ ใหม่แกะกล่องกิ๊กเลย ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะวะ <laughs> ว่าต้องเอามาทดสอบทดลองเบิ่งก่อนครับ มีข้อผิดพลาดจั่งใดก็สิได้แก้ไขให้นะครับพี่น้อง ดงนี่นะพี่น้อง ดงเก่าของพี่วัด ครับ เดี๋ยวใส่ไปได้ทิวหน่อยแล้วพี่น้องนี่เนี่ย ฮะ มาถึงหมายนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ใหญ่มากว่าซั่น ตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ย ฮะ เดี๋ยวลองเบิ่งดงนี่ครับพี่น้อง โอ้ โซนใต้พี่น้องเอ้ย หมายเก่าผม งัวเล่นเละเบิดครับ เละตุ้มเป๊ะอีหลีเนี่ย ดักบ่ได้เลย ก็เลยขึ้นมาเบิ่งเทิง เทิงก็เละคือกันครับ แต่ก็บ่ปานใด ยังพอได้อยู่ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อาวุธเอฟซีครับ อาวุธเอฟซี สิคือบ่ <laughs> งัวก็เหยียบทางหมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เล่นกันนี่แหละพี่น้อง ทางงัวนี่แหละครับ มาตอดมาตอดไปนี่แหละ โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยเบิด ยังเหลือแค่ดอนนี่เด้ ยังดีกว่าหมู่ครับเนี่ย ดอนอื่นนี่มันเรียบร้อยเบิดครับ ล้มแล้วนี่ระนาดเบิด เอ้ย คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นนี่ นั่นไงพี่น้องเอ้ย เป็นไปตามคาดครับ โอ้ย มาแล้ว ดีนะว่ากลับฮอดเฮือนก่อน <laughs> สละเยเลย <laughs> เฮ้ย มันสิหยุดง่ายๆบ่ล่ะพี่น้องแบบนี้ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย สุดยอด สายบก อื้อหือ กูดกูด ว่าอยู่ ว่าอยู่ ตัวนี้ <laughs> หม่องนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝีมือพี่วัดครับ สุดยอด สุดยอด ได้แล้วกับข้าวบาดทีนี้ ไป รอกันต่อครับพี่น้อง ช่างน้อยใส่ไว้หลังเดียวพี่น้อง เอ้ย มิดอิ่มทิม <laughs> ไอ้แพ้พี่วัดสมางไม้นี่ <laughs> ยังมีสองอยู่พี่น้อง ช่างน้อยยืมกับพี่วัดมาใส่ <laughs> บางแรงนี่หลังหนึ่ง เป็นสองหลัง พี่น้อง คือบ่ อ้าว <laughs> เหลียวไปตะไกลพี่น้อง เอ้ย แจ๋วๆอยู่ นี่ไง นี่ไง พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เฮ้ย เพิ่งติดพี่น้อง อ่อนไว้รวยอยู่ <laughs> เฮ้ย สองหลังแต้มหนึ่ง โอเคอยู่ <laughs> แต่เป็นอาวุธพี่วัดนะพี่น้อง <laughs> ยืมพี่วัดมาใส่ <laughs> เนาะ เข้าสู่ดงยุงแล้วครับบัดทีนี้ โอ้ย มันคักซะ โอ้ย บินวนๆ กันนี่พี่น้องเอ้ย หลังแรกพี่น้อง หลังแรก ว่าจังได๋ เอ้า แจ๋วพี่น้อง อื้อหือ ว่าแล้ว อาวุธใหม่มันก็ต้องใช้ไรดิพี่น้องครับ นี่นัมเบอร์ 1 ครับ สวยงามครับ โอ้ย มาแล้วพี่น้อง หลังนี้ตะไกลเลย สี่หลัง ห้าหลังพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้าหลังได้สองแต้ม เอ้ย สุดยอด ปาดโธ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เต็มๆ กันคอครับ <laughs> แจ๋วแจ๋ว ไปใส่เนาะพี่น้องนี่ หึ อ้าว หลงแล้วพี่น้องเอ้ย สนอยู่ของแล้วล่ะ โอ้ อยู่นี่เอง โอ้ย พี่น้อง ได้เสย โอ้ย แจ๋วแจ๋ว โอ้ย ตัวใหญ่วะ สุดยอดอะ โอ้โห หลังนี้พี่น้อง ไว้ข้างทางครับ เอ้า พี่น้อง บ่รอด เฮ้ย แมปกันไว้ข้างทาง ทางงัวยางพี่น้องเอ้ย ยางอุลูๆ เลย เอา แจ๋วๆ ครับ พี่น้อง เหลืออีกสองหลังครับที่นี่ อาวุธ FC 10 หลัง เหลืออีกสองหลังพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง เห็นยังบ่พุ่น พุ่น อุลุลุอยู่พุ่น ได้ตาย ได้ตายพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวช่างน้อยขอจัดการเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สุดยอด แจ๋วๆ ช่างน้อยวางเทิงหญ้าเลยเด้อพี่น้องนะ <laughs> หลังสุดท้ายกันพี่น้อง อาวุธ FC 10 หลัง สิได้จักตัว อันนี้ไม้เก่าพี่วัดนะครับ <laughs> ช่างน้อยดักถิ่มไว้ต้นหลังหนึ่ง วางกันโลนๆ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ไสซั่นเด้ หม่องนี้หรือเปล่า เออ น่าจะใช่ โอ้ย นี่พี่น้อง เฮ้ย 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 อันนี้ตายพี่น้อง อันนี้ตาย นี่ เดี๋ยวช่างน้อยขอเอาก็ได้ครับ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย แจ๋วๆ อยู่ บ้าก็มันตัวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ สุดยอด หลังสุดท้ายก็ยังมีความหมานพี่น้องเอ้ย ก็เสร็จแล้วนะพี่น้อง โอ้ อาวุธ FC 10 หลังพี่น้องเอ้ย ได้ 6 แต้ม ปาด กดมา 6 แต้มพี่น้องเอ้ย มีแต่บักใหญ่ๆ สอง สี่ ห้า หก สุดยอดครับ โอ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย สวยงามครับ ไป พี่น้อง ที่นี่ยังเหลือนั่นอยู่นะครับ ที่นี่ ยังเหลือของช่างน้อย 20 หลังนะครับ ทันได้เลาะนะ อาวุธเนี่ย <laughs> แล้วก็ได้อีกสองโตมาเมื่อกี้อยู่ นั่นเด้นี่ นี่เด้พี่น้อง ลืมมันและบ่นี่ แปดโตตัวนี่ครับ <laughs> ของพี่วัดรถสัตว์เอา <laughs> ของช่างน้อยยืมกับดักเรามา <laughs> ได้คือกัน <laughs> สุดยอดพี่น้อง อู้ สรุปแปดโตแล้วพี่น้อง แต่ว่าอาวุธทันได้เบิดนะครับ อาวุธยังเหลืออยู่ประมาณ 20 หลังครับ ของช่างน้อย เดี๋ยวก็สิให้พี่วัดเฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวกันพี่น้องมาที่นี่ แล้วช่างน้อยก็สิได้ไปเลาะตัว <laughs> โอ้ เราดังไฟเราย่างหนูกินกันพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวช่างน้อยสิไปเลาะก่อนครับ เพราะว่าของช่างน้อย 20 หลังบัดทีนี้ หลังแรกพี่น้อง ข้างทาง ช่างน้อยจอดรถเนี่ย มึงอาวุธคือหายพี่น้อง นี่ หายเสย นี่เห็นเสือกอยู่พี่น้อง นี่ อุ้ย พี่น้อง ติดเสย นู่น ดำขมุมอยู่พุ่น อันนี้ตาย อันนี้ตายพี่น้อง เดี๋ยวช่างน้อยขอเอากันนะครับ มาจนได้พี่น้องเอ้ย ตัวแก้วครับ เอ้ย บักใหญ่อยู่หลูดคือกันละพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย หลังแรกข้างทาง บ่คือสมังพี่น้องเอ้ย ไม้นี่ <laughs> มิดเจ็ดลั่นอยู่ <laughs> นี่คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย มิดอิ่มขิมพี่น้องเอ้ย เออ ดำคือลืออยู่ ขี้ไต้กะได โอ้ย คือบ่น้อ <laughs> ไปไป ต่อไปพี่น้อง คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ยุทธการดักแมวใหญ่ช่างน้อย นี่มันบ่มาบ่พี่น้อง มิดเจ็ดลั่นอยู่ เอ้ย คือบ่น้อ เอ้ย เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้ย ย่านบ่คืออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> แพ้อาวุธเอฟซีแล้วเด้อที่นี่ <laughs> หลังนี้ครับ อาวุธหายนะพี่น้อง อุ้ย นี่เด้เสือก คือตึงๆ พี่น้อง ตึงๆ เอ้า ดีๆ พี่น้อง ดำคือลืออยู่นี่ นี่ นี่ หมูปุดจุดอยู่ <laughs> สวยงามพี่น้อง อุ้ย โอ้ย จุดมดขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่างน้อยเอาเด้อครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เทียมมาแต่ไกล โอ้ย ดำตึงตึง โอ้ย พี่น้อง ท่านนี่ตายอยู่ นี่ โอ้ย เฮ็ดอุจุด เดี๋ยว ช่างน้อยเอาเด้อพี่น้อง นี่ ใส่ซีเมนต์เพิ่งติดเบิ่งส่ง พี่น้อง มาแล้ว เบิ่งหลังนี่ ช่างน้อยดักถิ่มไว้หม่องทางคนลงไปใส่เบ็ดนี่นี่พี่น้อง อี มาเสยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันมักคักๆ กับทางนี่พี่น้องเอ้ย หนูนี่ แจ๋วๆ ครับ เดี๋ยวช่างน้อยเอาเด้อพี่น้อง ท่านได้ตายอยู่ นี่พี่น้อง ช่างน้อยเห็นแวบๆ ว่ามันดำๆ แล้ววะ เอาอีหลี เออ แจ๋วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ลักษณะการใส่ช่างน้อยเด้อพี่น้อง <laughs> ช่างน้อยเฉาะเอาทั้งนั้นนะครับนี่ มีดถากถางเอาเลยครับพี่น้อง เอ้ย นี่ดักแมวใหญ่มันต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย แจ๋วๆ คืออยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วครับ คาดว่านะ หลังนี้ก็น่าจะเป็นหลังน่าจะรอดอยู่นี่นะพี่น้อง เอา เห็นแต่หางพี่น้อง เฮ้ย ได้เสย นี่ 18 นะ นี่หลี 18 โอเค พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ ครับ สุดยอดอีหลีอะ โอ้โห ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เบิดแล้ว โอ้ย ไฟก็สิเบิดเพราะไฟพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังดักข้างทางพี่น้อง เอา ข้างทางก็บ่รอดพี่น้องเอ้ย อื้อหือ นี่ ทางคนเขามาหาใส่เบ็ด <laughs> เอ้ย ปีนท้องลางงางพี่น้องเอ้ย งานจะไปไหนเสีย สุดยอดครับ สิเบิดแล้วพี่น้อง เอ้า นี่พี่น้อง โอ้โห <laughs> ตีลังกาเฮ็ดแทงแม่งอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อ่อนๆ อยู่พี่น้อง เฮ้ย แสดงว่าเพิ่งติดครับนี่ เฮ้ย สวยงาม เฮ้ย พี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายครับ บัดนี้นี่ หลังสุดท้ายเบิดแล้ว โอ้ย ไฟดับพี่น้อง ใส่สิมันเบิดแล้ว เอ้า โอ้ย เปิดขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย ใส่ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สิเบิดแล้วครับ ไฟสิเบิดแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ย หลังสุดท้ายพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย มดก็คือหลายแท้เนาะ โอ้ย ไปพี่น้อง ฟ้าวครับ <laughs> เฮ้ย มันพี่วัดรอกินข้าวหรือบุนี่ <laughs> โอ้ย สุดท้ายก็ยังได้พี่น้องเอ้ย ไป ไฟช่างน้อยสิเบิดพอดีพี่น้องเอ้ย นอนเนี่ยก็ดี ฮะ ครับผมพี่น้อง เฮ้ย แล้วล่ะครับ ถึงเฮือนถึงซาน อัปเดตสกอร์กัน แต้มสวยๆ พี่น้องเอ้ย สอง สาม สี่ เอา ห้า หก เจ็ด ฮะ เบิดแล้วบ่พี่น้อง เฮ้ย ยัง ยัง แปด เก้า เฮ้ย ยัง ยัง ยังบ่ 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 โอ้ย 10 <laughs> พระเอกในงานพี่น้องเอ้ย <laughs> สรุปพี่น้อง บักแผงมาเก้าตัว โอ้ย มีแต่บักอูดหลูดอยู่บาดที่นี่ สุดยอดขนาดพี่น้องเอ้ย อุ่น บ่อยากเว้า บ่อยากว่าพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> อาวุธ 20 หลัง <laughs> โอเคอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย เนาะ แต่ว่ามันดักแบบอันนั้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดักแบบจังใดล่ะ เฮ้ย <laughs> บ่ได้เจอหมายจังๆ นะครับ หกๆ ก็ใส่โลด กวาดใส่ กวาดใส่โลด โอ้ย สุดยอดดีเด้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ก็ว่ามัน โอ้ย สุดยอด สุดยอด <laughs> ฮะ สิได้กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่วัดกัดย่างแล้ว เอ๊ะ พี่วัดคือบ่ โอ้ย สุดยอด เอ็ดเอ็มแฮมอยู่พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดว่าบ่แซ่บ
ได้กินข้าวแล้วบาดที่นี่ <laughs> โอ้ย เชฟมือหนึ่งแห่งประเทศไทย สุดยอดพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้องที่นี่ ฮะ รอหนูกัน มา หลังแรก อาวุธ FC ครับ หมายนี่ โอ้ย หมายดงยุง สุดยอดอีหลี เฮ้ย เมื่อคืนแตบไปเด้นี่พี่น้องหลังนี่ โอ้ย เศร้ามามิดเลย เบิดโตละมั้งฮะ หลังสองครับพี่น้อง หลังสอง เอ้า เฮ้ย อาวุธหายพี่น้อง อุ้ย อุ้ย พุ่น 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 พี่น้อง พุ่น พุ่น เสียงอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ช่างหน่อยออกมาเบิ่งให้พี่น้อง พุ่น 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 เอ้ย จัดไปพี่น้องเอ้ย ยาวโคตรโลดครับ เอ้ย แมว สุดยอดอะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย แจ๋วๆ ครับ โอ้ ส่งสีเบิดคักพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่น้อง เหลือสองสามหลังครับ สองหลัง สามหลัง ช่างหน่อยดักไว้ทางงัวนี่ครับ เฮ้ย อุ้ย เกือบเหยียบพี่น้อง สุดยอด เมื่อคืนก็ถืกนะครับนี่หลังนี่ เอ้ย อาวุธใหม่นี่มันแจ๋วอีหลีเนาะ <laughs> เฮ้ย ก้านคอเต็มๆ พี่น้องเอ้ย สวยงามครับ สุดท้าย หลังสุดท้าย หลังที่ 10 นะครับ อาวุธเอฟซี ติดได้พี่น้องหลังนี่ เมื่อคืนนี่ นี่ละ ซัดกันโล่งๆ ตรงมันอยู่ไสสันดิ เอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย คือสิมันเบิดโตพี่น้องเอ้ย <laughs> มิดจีรีเลย <laughs> ฮะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ฮะ ก็โอเคนะครับ อาวุธเอฟซี 10 หลัง เมื่อคืนจัดไปจักโตพี่น้อง เมื่อคืนจัดไปหกครับ เช้ามาอีกสอง เป็นแปด <laughs> อาวุธ 10 หลัง <laughs> โอ้ สุดยอดอยู่พี่น้องเอ้ย แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับ <laughs> โอ้ เข้าคอเต็มๆ เลยพี่น้อง <laughs> กับดักใหม่ใส่ง่ายจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นุ่มมือ นุ่มมือดีขนาด <laughs> ครับผมก็สิได้กลับบ้านนี่ก็สิได้ไปจัดส่งให้เพิ่นละครับ เพราะว่าเพิ่นก็ถ่าอยู่คือกัน <laughs> อ่ะ ครับผม ผลงานก็ได้ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวที่นี่เหลือของช่างน้อยนะครับพี่น้อง ช่างน้อยอีก 20 หลังครับที่ท่านไปเลาะอยู่ เดี๋ยวเสร็จนี่เหลือช่างน้อยก็ไปเลาะต่อครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวไปเลาะของช่างน้อยกันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องที่นี่ มาเลาะของช่างน้อยกันบาดที่นี่ ของเอฟซีจบไปแล้ว เดี๋ยวของช่างน้อยครับ คือบ่ เฮ้ย ใส่นอพี่น้องเลย <laughs> หาก่อนครับ โอ้ สิบ่กินแห้วซะบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> มิดจันลั่น โอ้ย พอเช้ามาเนาะ <laughs> เอ๊ะ คือบ่เนาะ เอาพี่น้อง โง่บาปหลาย โอ้ย มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก <laughs> แจ๋วๆ นี่ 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 มันก็มีผลงานอยู่ เช้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เช้ามาแล้วมิดขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปไว้นิดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าถืกทางไหนเดี๋ยวช่างน้อยอัปเดตให้เบิ่งครับ เพิ่งแดดมันฮ้อนพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย มันสายแล้วครับ <laughs> บ่มีหยังเป็นตาเบิ่งแล้วล่ะครับ เบิ่งทรงคือ <laughs> ครับผมพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่หมานพี่น้องเอ้ย ได้สองตัว หนูนมขาวตัวหนึ่ง เนี่ย หนูนมขาว เอานี่ตัวหนึ่ง สองตัว โอ้ย แต่ผลรวมนะพี่น้อง ทั้งเบิดทั้งมวลเลยครับ ของทั้งเมื่อคืนทั้งนี่เลย โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคืนจัดไปหนักเด้ เฉพาะอาวุธ FC นี่ก็ล่อไปแปดแล้วครับ <laughs> อาวุธช่างน้อยอีก 10 ครับ 10 กว่า 11 12 ครับ โอ้ย สุดยอด พี่วัดอีก <laughs> แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ย ครับผม อ่ะ ครับผม ครับ ยังคือได้เห็นเลยพี่น้องสายบก โอ้ ถือว่าสุดยอดที่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ หายากแล้วครับ หนูนานี่ โอ้ย อลังการงานสร้างขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิได้อำลาพาจากแล้วครับ หนูก็สิได้แบ่งกันไปกิน <laughs> เฮ็ดกันหูตูบแล้วบาดที่นี่ <laughs> อ่ะ ครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ช่างน้อยสิพาไปลงทางใดกัน ไปครับ กลับบ้านกลับช่องละที่นี่ มื้อหน้าว่ากันใหม่ ครับผม สวัสดีครับ